ก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาโผล่ที่เขื่อนเขาแหลมนะครับอำเภอทองผาภูมินะฮะซึ่งก็เป็นหมายตกปลาหน้าดินตอนล่างนะครับของที่นี่นะฮะ ก็ช่วงนี้นะครับที่มาเนี่ยมันจะเป็นช่วงเข้าต้นฤดูหนาวนะครับ ก็จับจังหวะมาก็ ประสบจังหวะปลายฝนต้นหนาวพอดีนะครับก็ไม่รู้ว่าปลามันจะกินดีหรือไม่ดีนะฮะพอดีจังหวะช่วงนี้ว่างนะครับหลังจากห่างหายในการทำคลิปนะฮะไปนาน 3-4 เดือนเลยนะครับซึ่งติดภาระการงานนะฮะ ก็วันนี้นะครับ มาที่แพน้ำค้างนะฮะ จะเห็นได้ว่าแพนี้ฟ้างฝางนะครับเดี๋ยวผมมีเวลาจะรีวิวแพให้ดูนะฮะเพราะว่ามาถึงเนี่ยเมื่อวานตอนเย็นนะครับก็เดินทางมาเหนื่อยๆก็พักผ่อนกินเหล้านะฮะไม่ได้ตกปลานะครับก็จะมาเริ่มกันช่วงเช้าวันนี้นะฮะก็จะมาดูที่ว่า จะมีปลาอะไรกินบ้างนะครับ นะฮะแพสวยนะฮะแพใหญ่นะครับเบิ่มเลยนะฮะมาสองคนนี่เวิ้งว้างนะครับดูนะฮะวิวธรรมชาตินะครับ นะฮะ ช่วงนี้มันก็ยังเช้าอยู่นะครับแล้วตรงนี้จะเป็นทิศตะวันออกนะฮะภาพมันก็จะย้อนแสงหน่อยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปตกปลากันนะฮะจะดูซิว่าช่วงต้นฤดูหนาวของเขื่อนเขาแหลมที่ทองผาภูมิและแพน้ำค้างนะฮะ ปลาจะเป็นยังไงจะมีปลาอะไรบ้างนะครับแล้วก็ส่วนเรื่องเหยื่อนะฮะมั่วนะครับเหยื่อยอมรับว่าเอามา หลายๆค่ายนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเราจะผ่าตัวไหนสูตรไหนให้ปลามันกินอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวตามไปดูกันนะครับ ครับก็เหยื่อนะฮะ วันนี้จะเล่น มะขวิดดูก่อนนะครับนะฮะก็จะมีของ นาโต๊ด นะครับปังหอมตาลนะครับ จะผสมกับ รวมกับนะครับ ลำระเบิดนะฮะ เหยื่อมันเหลือนะครับก็เลยเอามาใช้ให้มันหมดนะครับแล้วก็มียำโลนะครับ ลำสดนะฮะ ขนมปังนะครับแล้วก็กะทินะฮะ เดี๋ยวจะลองผ่าดูนะครับมันจะกินสูตรไหนนะครับถ้ามันไม่กินนะฮะ ค่อยเปลี่ยนเป็นสูตร2นะครับ พอ นี่ก็เป็นอุปกรณ์นะครับ นะฮะเป็นชุดอุปกรณ์ที่เตรียมมาสำหรับทริปนี้นะครับ นะฮะ เป็นชุดหน้าดินสายเบาสายหวานนะครับ นะฮะ คันผมก็ใช้แค่7 ฟุตนะครับ นะฮะ รอบนี้ก็10 คันนะครับ โอเคนะครับ อยู่ ไม่หลุด เข้ายาก ปลาทอดตัวแรกนะครับ
อะไรอ่ะ
มันจะกัด
อ๋อ
ทอดไข่ทอด ฝานแก้กระชังใบสีแดงแล้วพี่เดี๋ยวเอาใบสีแดงหางปลาเล็กดีกว่า
ไหนอ่ะ
นั่นในถุง ครับก็ผลงานตั้งแต่เช้ามาจนถึงช่วงบ่ายนะฮะ เจอแต่ปลาหมอตะกับนะครับ ถล่มนะฮะ ตอนนี้ก็ได้มา10 ตัวแล้วนะครับ นะฮะลมก็แรงนะครับวันนี้นะฮะจังหวะมาลมตึงๆนะครับ ตั้งแต่10 โมงมาจนถึงบ่ายนี่ลมยังไม่มีเบาให้เลยนะครับ ปลาใหญ่ยังไม่กินนะครับปลานิลปลาตะเพียนปลากายังไม่เจอนะครับ เจอแต่นี่นะฮะ แต่ไซส์สวยนะครับ ดูเทียบขนาดฝ่ามือนะฮะ นะครับไซส์สวยๆนะฮะ โอเคตามดูกันต่อไปนะครับ นะครับ ตะเพียนนะฮะ กินกลางคืนนะครับ สำหรับวันแรกนะฮะ โอเคนะครับ สวัสดีเช้าวันที่2นะครับ นะฮะวันนี้มีปรับแผนนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะฮะว่าปรับยังไงนะครับ ครับ เมื่อวานนะฮะ ก็จะลงเบ็ด เป็น10 คันนะครับ เพราะว่าปลามันกินอยู่หลุมเดียวนะฮะ นะครับ ดูตรงทุ่นนะฮะ นะครับ ปลากินอยู่แค่หลุมเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นลงเบ็ด10 คันก็ไม่มีผลอะไรนะครับ นะฮะเอาปลากินนะครับสักครู่นะครับ นะครับน่าจะมีปลาใหญ่กินแล้วนะฮะ ลากเลยนะครับกำลังถ่ายอยู่เมื่อกี้นะครับ ปลาก็ไม่รู้ปลาอะไรนะครับ มีน้ำหนักนะฮะ โอ้โห ปลาใหญ่ของรอบเช้านะครับ ยังไม่เห็นตัวนะฮะ โอ้โหหวานหวานเลยนะครับเบ็ดเบอร์08นะฮะ โอ้โหนางฟ้านะครับเบลเลอร์เลยนะครับ ใหญ่นะฮะตัวนี้ แล้วก็มานะครับปลานิล เขาแหลมนะครับ โอ้โห มีไซส์เลยนะครับตัวนี้ มีโลครึ่งนะครับ นะฮะดูไซส์นะครับ กำลังจะบอกวิธีตกอยู่เลยนะฮะ ก็ นะครับไซส์นะครับ ยังไม่ได้อาบน้ำยังไม่ได้แต่งตัวเลยนะตั้งแต่เช้านะครับแล้วก็สังเกตนะฮะทริปนี้นะครับ ผมจะใช้มันหมูนะฮะเม็ดโฟมไม่กินนะครับ นะฮะกินน้อยนะฮะมันหมูอย่างเดียวเลยนะครับ โอเคนะครับตามดูรอบต่อไปนะครับ มาต่อนะฮะหลังจาก เอาปลานิลตัวเมื่อกี้ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จากทุ่นนะฮะปลาจะกินนะครับถอยจากทุ่นนะฮะสำหรับที่แพน้ำค้างแพ2เนี่ย ปลาจะกินถอยจากทุ่นลงมาเนี่ยอยู่ประมาณสัก2 เมตรนะครับ แล้วก็ตำแหน่งไปทางซ้ายมือนะฮะ นะครับ อย่างที่บอกนะครับคือผมจะลงเบ็ดแค่4คันนะฮะเพราะว่าหลุมมันมีอยู่หลุมเดียวนะครับ ตีจุดอื่นไม่กินนะฮะเข้าหญ้าเน่ามั่งอะไรต่ออะไรมั่งนะครับ ปลากินอยู่หลุมเดียวนะฮะ อันนี้ก็ปั้นรอไว้4คันนะครับเก็บอีกชุดตีอีกชุดนะฮะ โอเคนะครับตามดูกันต่อนะครับนะครับจุดสังเกตนะฮะ นะครับให้สังเกตดีๆนะครับ นะฮะเห็นไหมครับมันจะมีพวกซากหญ้านะฮะ ติดตามตะกร้อตามตัวเบ็ดขึ้นมานะครับ นะฮะ จุดเนี้ยนะครับตำแหน่งที่เราตีเบ็ดลงไปเนี่ย แสดงว่าตำแหน่งตรงเนี้ย ปลาจะเข้ากินลำบากนะครับเพราะว่ามันมีซากหญ้าเยอะนะฮะ พวกตะกร้อพวกตัวเบ็ดเนี่ยมันจะไปจมอยู่ในซากหญ้านะครับ ถ้าเราเจอหลุมนะฮะกรณีที่เราเจอหลุมนะครับ ตะกร้อขึ้นมาต้องสะอาดนะฮะถึงแม้ว่าปลาจะไม่กินนะครับ แล้วเราก็จำหลุมจำตำแหน่งตรงนั้นเอาไว้ให้ดี นะฮะแล้วก็ตีรวมไปตรงนั้น นะครับครับวันนี้นะฮะก็เป็นวันที่2นะครับ ช่วงรอบเช้าเนี่ย ลมก็ยังเบาอยู่นะครับแต่เมื่อวานเนี่ยโอ้โหลมตึงทั้งวันนะครับ เมื่อวานก็ไม่มีปลาใหญ่กินเลยนะฮะ มีแต่พวก ปลาหมอตะกับล้วนๆนะครับเมื่อวานรอบเมื่อวานก็ได้มา10 กว่าตัวนะฮะแล้วก็อย่างรอบเมื่อเช้าที่เห็นกันแล้วนะครับก็มีปลานิลขึ้นมาแล้วนะครับ1ตัวนะฮะ มีปลาขึ้นนะครับหน้าแพเนี่ย ขึ้นดีนะครับ ปลาขึ้นใช้ได้นะฮะ แต่ทีนี้ว่าจังหวะ มันไม่กินนะฮะยังไม่เข้าเหยื่อนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามารอดูอีกทีหนึ่งนะฮะสำหรับการปรับแผนของผมก็อย่างที่บอกนะครับคือตกแค่4คันนะฮะอีก4คันก็คือสำรองเหยื่อรอชุดต่อไปเลยนะครับก็จะตกประมาณอย่างนี้นะฮะเพราะว่าหลุมที่ปลากินเนี่ยมันมีหลุมเดียวจริงๆนะครับ ถ้าลงผิดหลุมผิดที่ไม่มีนะฮะไม่มีแตะไม่มีอะไรเลยไม่ต้องบอกตะกลับก็ไม่มีนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันที่2ตามดูกันต่อนะครับว่าเราจะได้ปลาอื่นๆอีกไหมนะฮะในรอบกลางวันนะครับแล้ววันนี้ก็ ลุ้นลมด้วยนะฮะว่าลมจะแรงหรือเปล่านะครับโอเคนะครับ ครับก็สำหรับ แพน้ำค้างนะฮะ นะครับ หลังจากปลานิล1ตัวตายแช่ไปแล้วนะครับ ปลาหมอตะกรับนะครับ โอเคนะครับสำหรับเทปนี้ก็คงเท่านี้ก่อนนะฮะ ภาคที่1จบแล้วนะครับ นะฮะหลังจากขึ้นจากแพน้ำค้างนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อภาค2กันต่อนะครับที่แพชินพัฒน์นะครับ โอเคครับเราตามไปครับ